สวัสดีครับ ไปทั่วทีปทั่วแดน ท่องเที่ยวอเมริกาใต้ ประเทศบราซิล ในวันนี้เราเดินทางไปยังเมืองริโอเดจาเนโร หรือที่เรียกกันย่อๆว่าริโอ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณปากอ่าวกวานาบารา ในอดีตเคยเป็นเมืองหลวงของประเทศบราซิล ซึ่งเป็นเมืองที่สนุกสนานครื้นเครง และได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โด่งดังในด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะชายหาดโคปาคาบานา อีปาเนมา และงานเทศกาลรื่นเริงประจำปี ริโอคาร์นิวัล ของประเทศบราซิล รวมทั้งรูปปั้นพระเยซูคริสต์ขนาดใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อคริสตูเรเดนโต ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่าน วันที่ 6 เมษายน 2567 เมืองริโอเดจาเนโร บราซิล
Protect to your final destination. If your connection is to an international flight, you must go through immigration before
And almost 20 million people around the capital.
ก็ริโอเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของบราซิลนะครับ มีประชากรประมาณ6,200,000 คนในใจกลางใจเมือง แต่ว่าถ้านับรวมถึงละแวกด้านนอกของเมือง ก็มีประมาณ 9 ล้านคนนะครับ อันดับ 2 อันดับ 1 ก็คือเซาเปาโลนะครับเซาเปาโลคือ
ริโอเดจาเนโร หรือที่มักเรียกกันย่อๆว่าริโอ มีความหมายว่าแม่น้ำเดือนมกราคม เป็นเมืองหลวงของรัฐริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากเซาเปาโล และเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของบราซิล ริโอตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิล บนมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นเมืองที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และในด้านวัฒนธรรม โดยมีงานเทศกาลรื่นเริงประจำปี ริโอคาร์นิวัล ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกในทุกๆปี และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยี่ยมเยือนริโอเดจาเนโร เช่น หาดโคปาคาบานา อีปาเนมา ภูเขาซูกาโลฟ รูปปั้นพระเยซูคริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมาราคานาสเตเดียม หนึ่งในสนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นต้น
Prison. And then he stayed in the prison in another building before this one that you can see. And he was hanged, he was murdered by the government to be an example, a symbol what the people at the time they couldn't do, they couldn't fight against the government of Portugal. Only many years later we got our independence from Portugal, but he Spanish and English spoken there is easy for everyone. Where we have the bridge is that structure a little further, but we have the Ipanema Beach, another very famous beach. Look at the Christ again to your left, the statue on the top of Corcovado. Tomorrow I will be there at 8 a.m., 8 in the morning, to start the tour.
แกได้โชว์เลยอ่ะ
And then the people there, the community, they organize the money, they everything. Part of the money to each school of samba comes from the city hall.
เห็นรูปปั้นพระเยซูข้างบนไหมครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปพรุ่งนี้ เราก็จะเห็นพาโนรามาวิวของเมืองริโอทั้งหมดเลย ถ้าอยู่บนนั้น
This beach volleyball was in Copacabana.
โคปาคาบานา ชายหาดที่โด่งดังที่สุดระดับโลกในริโอเดจาเนโร ซึ่งไม่ใช่แค่ชายหาดธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่เป็นที่ชาวเมืองและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยี่ยมเยือน เพื่อพักผ่อนหย่อนใจ เดินโชว์หุ่น โพสท่าถ่ายรูป และหาความสนุกสนานครื้นเครง ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อม ทั้งโรงแรมหรูและเนินเขาเขียวขจีเรียงรายตามแนวชายหาดที่ยาวถึง 4 กิโลเมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในชายหาดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก
Split both neighborhood, Leblon and Ipanema, the next one. Tomorrow, during the day, you're gonna see even this street where we are, this road here. Not the other one to your left, but this one. Here in Leblon, in Ipanema, and in Copacabana, they close to the traffic. It's open only for the pedestrians, for leisure. And of course, now it's dark, and then you're gonna see more people. They are living slowly. This kiosk is very nice. You don't have a kiosk like this in Copacabana. One here in Ipanema, Clássico Beach Club.
หาดนี้อยู่ติดกับย่านที่อยู่อาศัยที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในบราซิล ซึ่งมีผู้คนเนืองแน่นเกือบตลอดเวลา และนี่คือเสน่ห์ของโคปาคาบาน่า ไม่ว่าจะว่ายน้ำในกระแสน้ำเย็นจากมหาสมุทรแอตแลนติก ท่ามกลางนักท่องเที่ยวหลายพันคน ร่วมเตะบอลหรือวอลเลย์บอลชายหาด หรือเพียงเอนหลังนอนเล่นบนเก้าอี้ชายหาด และสั่งของว่างจากร้านขายของริมหาดมาขบเคี้ยว ขณะที่นั่งมองผู้คนเดินไปมาขวักไขว่ หรือจะเดินวิ่งหรือปั่นจักรยานให้ทั่วทั้งหาดตั้งแต่ต้นจนสุดแนวชายหาด ที่นี่ก็มีถนนหนทางสำหรับกิจกรรมออกกำลังกายที่กว้างขวาง หรือเพื่อชมทิวทัศน์ของชายหาด
Summer is better. Today, for example, it's warm. And you see those people there in the sand? It's because they were there during the day.
ชายหาดโคปาคาบาน่าเป็นศูนย์รวมกิจกรรมที่เกิดขึ้นตลอดเวลาสำหรับชาวริโอเดจาเนโรที่ชื่นชอบกีฬาบนชายหาด ฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในบราซิล หรือวอลเลย์บอลชายหาด และยังมีบริเวณสำหรับยกเวทอีกหลายแห่ง ซึ่งชาวเมืองมักจะมาที่นี่เพื่ออาบแดดและโชว์กล้ามเนื้อของตนเอง ช่วงเวลาที่น่าจะตื่นเต้นที่สุด คือวันส่งท้ายปี หาดนี้จะดาษดื่นไปด้วยผู้คนกว่า 2 ล้านคนที่มาเยี่ยมเยือน เพื่อชมการแสดงดอกไม้ไฟที่โด่งดังระดับโลก
Every morning the chairs and the umbrellas, and the people we pay to use that. The chairs is like 10 reais, and the umbrella is 20 or 25. And every day they bring in the morning and they remove in the end of the day. It's the same job every day. They don't have food there in the sand. The food is only here in the kiosk. No, tomorrow I show you better. Is where the people they caught whales in the past, not orcas. It was another walk. And then this area is not bad if you want to go there in the water. And this is flat because of where, do you see the fort where those lights are, the red and the blue? And then because of that rock where the fort is, the water is flat. And then is where you can stay a little more in the night. Ah, that's where I'm gonna stay, leave it my bag, for example. If I want to go to the water, you need to have someone with you or to ask for someone in the kiosk or in the tents. It's perfect at the water this today. It was big waves last week. You are very close to those lights over there. I don't know if you can see from here. There is a hotel, Copacabana Palace Hotel. Over there with the lights, your hotel is close.
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วทีป ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ